สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริ บริการ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ มา รับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับผม รายการที่หนึ่งนะเป็นหลวงพ่อรุ่ง อ่าพระครูรุ่งนะฮะ วัดท่ากระบือ สวยๆเลยนะฮะ สองสิบแปดสี่รุ่นแรกนะพี่นะ รุ่นหน้าแก่หลังยันหยิก หน้าแก่ยันหยิก เนี่ยหลวงพ่อรุ่งนะฮะ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะ ได้มาวันนี้ใหม่ๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆสวยๆกันเลยนะครับ สอง สี่แปดสี่ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่ดู นี่ขอบด้านข้างนะฮะ หลวงพ่อรุ่งนะฮะ หลวงพ่อรุ่งอ่ารู้ด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบนะ หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือนะฮะ วัด ท่ากระบือนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมขอหกร้อยบาท พี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะ สองสี่หกเจ็ด หลังยันสี่ สวยๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเลยนะ ดูในตาเม็ดในตานะพี่นะ หูยันยาเลย ขอบตัดสวยๆเก่าเดิมๆนะฮะ หลังยันสี่นะฮะ นี่สี่ยันสี่สวยๆเลยพี่ สองสี่หกเจ็ดนะพี่นะ สองสี่หกเจ็ด สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยเลยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังผมขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทเนาะ ต่อมานะครับ เหรียญที่สามเป็นหลวง หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะ นี่ สวยๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีดูหน้านะพี่นะ สวยๆเก่าๆเลยนะดู อ่า สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่นะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ออกวัดศรีขันนะสองห้าสองสาม ออกวัดศรีขันนะ ออกวัดศรีขันธารามนะพี่นะ สวยๆนะนะสองห้าสองสามนะพี่นะออกวัดศรีขันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะ ผมขอหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะ วัดแม่น้ำคูเก่า สองห้าหนึ่งแปด ดูหน้าตาหลวงพ่อดูเส้นหน้าผากนะ ดูขอบด้านในนะคมชัดกันเลยนะพี่นะ หลวงปู่ทิม นี่ฮะ สวยๆเก่าๆกันเลยพี่ นี่ฮะรุ่นอรหันต์ สัมพุทโธ แดงนะฮะ วัดแม่น้ำคูเก่า ที่ระลึกนะฮะฝั่งลูกนิมิตนะที่ระลึกในงานฝั่งลูกนิมิตหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะ หูห่วงปิ้นปิ้นเลยนะฮะดูเนื้อนะพี่นะ ผิวพรรณเหรียญเรียบตึงเลยนะดูจมูกโด่งมากเลยจมูกโด่งโด่งดูเส้นคอดูหูนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้สวยๆเลยหลวงปู่ทิมนะฮะ สวยๆเก่าๆนี้ผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะหรือเหรียญสองพี่น้องนะพี่นะ หลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเจริญนะฮะวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งสองนะฮะ สวยๆเลยพี่ดู เก่าๆดูนะดูเส้น นี่ดูตาคมชัดเส้นหน้าผากคมชัดในจมูกโด่งๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยดูยันนะพี่ คมชัดหูปิ้นๆกันเลยนะพี่นะหูปิ้นๆกันเลย อ่า เก่าๆเดิมๆนะครับเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นหรือเหรียญสองพี่น้องนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดไลนะหลวงพ่อเล็กวัดไลสองสี่แปดสองรุ่นแรกนะพี่เนาะ หูเชื่อมห่วงเชื่อม หลวงพ่อเล็กวัดไล สวยๆเก่าๆเราดูเส้นผมนะพี่นะ หน้าตาคมชัดนะพี่ ขอบกระบอกนะครับ สองสี่แปดสองนะมีเส้นวิ่งที่เลขสองนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอก สวยๆเก่าๆเลยพี่ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะสองสี่แปดสาม หลวงพ่อปานวัดบางเฮียกระไหลทองดูหน้าตา คมชัดเลยนะพี่นะ ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดกันเลยเก่าๆสวยๆเลยพี่ เป็น ขอบกระบอกนะ ดูยันด้านหลังนะพี่นะเป็นรอยวิ่งวนนะเส้นวิ่งวนด้วย โหเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยฮะหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หลวงพ่อปานวัดบางเฮียเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยพี่ผมขอหกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสองห้า ศูนย์หกนะหลังยันตะก้อ นี่ฮะ สวยๆแล้วเก่าๆเลยเลย หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะจมูกโด่งๆดูเมตตาดูเส้นผมนะครับ เส้นผมนี่เป็นเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นเลยนะพี่นะเห็นไหม หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ ขอบด้านในนี่คมชัดเลยนะพี่นะเห็นไหม สวยๆเลยดูขอบตัดนะฮะ ขอบตัดนี่คมๆหมดเลยนะพี่นะ หลังยันตะก้อปีศูนย์หก นี่สวยๆเลยพี่ สวยๆกันเลยดูขอบตัดนะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญอาร์มนะหลวงพ่อโสธรนะ เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามนะ รุ่นแรกนะพี่นะสองสี่หกศูนย์ กระไหลทองสวยๆหูยันยาเลยพี่ดูหูนะ คมชัดทั้งสองฝั่งนะพี่เลย สวยๆเดิมๆกันเลย อ่า ดูพอสอนะพี่นะ ดูตำหนินะฮะเลขสี่เลขหกจุดพอสอ ขอบตัดนะพี่ หลังยันชัดๆกันเลยพี่ เหรียญอาร์มนะฮะยันเป็นเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่นะ สวยเก่าๆกันเลยนะหลวงพ่อโสธรนะพี่ดูชัดๆด้วยตาเปล่าอีกหนึ่งรอบ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้นะผมขอเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นเพียงหกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ว นั่นน่าจะเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะ วัดเครือวันสองสี่สามสี่รุ่นแรกนะพี่นะ มีเส้นวิ่งนะที่ตัวยันนะพี่นะดูเส้นหน้าผากดูเม็ดตา คมๆกันเลยนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ อ่าดูให้ชัดๆนะพี่นะ นี่ขอบตัด สองสี่สามสี่นะเป็นปิดตานะพี่นะ ปิดตา ที่ระลึกงานกฐินนะวัดปากทะเลเพชรถูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดู หูห่วงปิ้นๆดูขอบตัดชัดๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อกล่อม หลวงพ่อกล่อมหลวงพ่อกล่อมนะวัดโพธาวานะสองสี่เจ็ดศูนย์ โอ้เชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่ สองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อกล่อมเก่าๆกันเลยพี่ เหรียญเก่าๆสวยๆกันเลยนะ อ่าเป็นขอบกระบอกนะดูยันนะพี่ ยันเก่าๆเป็นยันโบราณนะฮะยันโบราณเก่าๆเลยนะ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะผมขอเพียง หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหนูนะหลวงพ่อหนูวัดตโนด สองสี่เจ็ดศูนย์รุ่นแรกเหมือนกันนะพี่นะสองสี่เจ็ดศูนย์ดู หลวงพ่อหนูวัดตโนด สวยๆเลยนะขอบ ขอบด้านในนะคมชัดเลยนะพี่ดู นะฮะสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยเม็ดตาไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ ริ้วจีวรนี่คมชัดกันเลยนะ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเป็นยันห้านะ ห่วงเชื่อมนะพี่นะ หูในตัวพี่ หูในตัวห่วงเชื่อม สวยๆเก่าๆเลยดูเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อหนูวัดตโนดนะพี่นะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาครับเดี๋ยวมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะ หลังจานมือนะปีสองห้าศูนย์สี่ ดูนะหลวงพ่อเพิ่ม เป็นเหรียญสวยๆเลยดูกระหนกสวยๆชัดๆเลยนะพี่นะ แล้วขอบ เส้นลิงเนี่ยสวยเลยนะพี่ นี่กันนะฮะสีมา สวยๆเก่าๆเลยนะ นี่ฮะหลังจานมือนะพี่จานมือสวยๆหูปิ้นๆยันจะหลด หูเลยนะพี่นะ นี่สองห้าศูนย์สี่นะฮะ ที่ระลึกงานฉลอง สมณศักดิ์ หลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตหลวงพ่อช้างวัดเขียนเขตสองสี่เจ็ดสาม เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลยพี่ดูสองสี่เจ็ดสาม ดูลายกระหนกลายนะคมชัดเลยนะเส้น ดูเส้นมีเส้นวิ่งทุกเส้นนะคมชัดเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะดูขอบตัด ดูปิดตานะดูยันด้านหลังหูปิ้นๆนะ นี่เก่าๆเดิมๆครับพี่เก่าๆที่สวยกันเลยนะนี่ หลวงพ่อช้าง วัดเขียนเขตผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน น่าจะพิมพ์หน้าแก่นิยมนะพี่นะ สองสี่เจ็ดเก้า ดูเม็ดไข่ปลานะพี่นะเม็ดไข่ปลาคมชัดทุกเม็ดเลยนะพี่นะ เม็ดไข่ปลาคมๆชัดๆดูขอบตัดนะโห คมๆมาเลยนะขอบตัดคมๆมาเลยพี่ ชัดๆเลยดูยันนะยันจรดทุกมุมเลยนะพี่นะ โหปิ้นๆกันเลยนะยันจรดทุกมุมเลย โหจรดทุกมุมนะ ขอบสวยๆกันเลยนะพี่นะเป็นเหรียญสวยๆกันเลยนะ ดูหน้าตาของพ่อนะคมชัดเลยนะ สวยๆเนี่ยดูด้วยตาเปล่านี่ยังสวยเลยพี่ดูนะ ดูตาเปล่าสวยมากเลยพี่ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทพอ <coughs> ต่อมานะเป็นหลวง หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน สองสี่หกสามพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะ เฮ้ยขออภัยครับพี่ นี่ฮะหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะดู เก่าๆเดิมๆนะฮะที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวน โหเชื่อมห่วงเชื่อมพี่โหเชื่อมห่วงเชื่อม เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทพอ ต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียหลวงพ่อ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน นะสองห้าศูนย์สองหลวงพ่อเอีย เหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกเลยนะพี่นะสวยๆเก่าๆเลยนะพี่จมูกโด่งๆในตากลมๆเลยนะพี่นะ จมูกโด่งๆในตากลมๆกันเลย หูคอดๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่อเอีย นี่ฮะยัน ดูหูในตัวนะพี่นะ สวยๆกันเลยนะเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญเลยนะพี่นะดูนะครับดูชัดๆนะ นี่ สวยๆเดิมๆกันเลย เก่าๆนี่ผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทพอต่อมาเป็นเหรียญพระอุปชารอดนะพระอุปชารอด หรือหลวงพ่อรอด วัดคลองเขื่อนนะฮะหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนดูหน้าตาหลวงพ่อนะ เข้มขังดุดันเลยนะพี่นะเข้มขังดุดันกันเลย พระอุปชารอด นี่ฮะสระอุให้ อุยาวๆกันเลยพี่ขอบตัดนะฮะ ผมชัดดูหลังยันนี่โอ้โหยันสวยๆกันเลย ยันคมๆสวยๆกันเลยพี่ อ่า ขอบตัดคมๆนะชัดๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆชัดๆกันเลยดู พระอุปชารอดหลวงพ่อรอดวัดบ้านด่าน หลวงพ่อรอดวัด คลองเขื่อนพี่ขออภัยเมื่อกี้หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนติด ติดวัดลงติดวัดอีกหลวงพ่อมาซะแล้ว ขออภัยด้วยนะอันนี้หลวงพ่อรอดนะพี่นะ วัดคลองเขื่อนนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะรุ่นแรกนะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์ สวยๆกันเลยพี่สวยๆเลย สองสี่เก้าหกหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะดู ดูสวยๆเลยเม็ดไข่ปลานะ สวยๆเก่าๆดูหน้าหลวงพ่อคมชัดมากเลยพี่ ดูขอบตัดนะคมๆเลยนะพี่นะ นี่วัดโบสถ์ยันสี่หลังหูปิ้นปิ้น อุนะอุอุนะ ยัน ดูขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์สองสี่เก้าหกนะผมขอ หกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทนะครับ ต่อมา เป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัวสองสี่แปดหนึ่ง หูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อดิ่งหน้าตาคมชัด หูชัด สวัสดีครับวันนี้พบกับเหรียญ <coughs> เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะพี่ๆนะหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวสวยๆเก่าๆกันเลยพี่ โอ้ยขออภัยพี่มือลื่น หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวสวยๆเก่าๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ ขอบกระบอก สองสี่แปดหนึ่งฮะยันสวยๆเก่าๆกันเลยพี่ ยันสวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะ รุ่นแรกสวยๆเก่าๆเลยนะครับนี่รุ่นแรกให้สวยเก่าๆกันเลย นะฮะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะฮะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา เก่าๆเดิมๆนะหูหูนะ เนื้อทองแดงที่สวยเลยยันนะฮะ คมๆกันเลยดูขอบตัดนะพี่ชัดๆขับกัดชัดๆเลยหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าแปดเนี่ย เก่าๆเดิมๆดูหน้าตาหลวงพ่อนะคมชัดเลยกาไหล่ทองสวยๆนี่ฮะ นี่ดูขอบ ตัดคมชัดเลยนะฮะวัดตโนดหลวง สองสี่เก้าแปด ที่ระลึกฉลองกุฏิหูในตัวห่วงเชื่อม หูในตัวห่วงเชื่อมสวยๆนี่สวยๆเลยพี่ เก่าเดิมๆนะผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อพวงนะเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนสองสี่เจ็ดศูนย์นะหลังยันใบพัด หรือยันสามนะพี่นะ สวยๆเลยนี่เก่าๆเดิมๆนะ ดูขอบตัดนะพี่นะนี่ชัดๆเลย หลังยันใบพัดนะสองสี่เจ็ดศูนย์ สวยๆก็เลยนะพี่ดูหูห่วงดู ดูเนื้อนะพี่นะดูขอบตัด เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยครับเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยผมขอ หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหอม เหรียญเสมาหลวงพ่อหอมหลังสิ่งวัดชากหมาก นะฮะ วัดชากหมากสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อดูเหรียญนะสวยๆเลยนะ สวยๆเก่าๆขอบตัดชัดๆเลยนะนี่ สวยๆเลยนะ สีมาหลังสิงหลวงพ่อหอมวัดชากหมากปีหนึ่งเจ็ด สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ ผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะ ต่อมาฮะ ไปเรียนหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณีฮะ นี่ครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะฮะต่อโค้ดใหญ่เลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะพี่นะเก่าๆนี่ สองห้าหนึ่งหนึ่งสวยๆเลย หลังยันห้า เก่าๆเดิมๆดูนะ ดูให้ชัดๆนะพี่นะนี่ ขอบตัดสวยๆเลยพี่ขอบตัดสวยๆหลวงพ่อเนื่องนะพี่นะผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทนะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ถ้าดูถูกใจองค์ไหนแล้วโทรมาปิดได้เลยนะครับหรือ ยังดูรูปไม่ชัด ยังไงนะทักไลน์ ไอ ดี มาเลยนะทัก ไอ ดี ไลน์มาได้พี่เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้นะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะฮะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ